นายธีระพลอดทนนะครับ
ครับขอบคุณคุณธนากรมากนะครับ ครับผมนายธีระพลอดทน 2C ระบบพิเศษต่อเนื่องนะครับ จะนำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องทางหลวง2ช่องจราจรนะครับ จากที่เราทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าทางหลวง2ช่องจราจรนี้มักจะอยู่ในเขตท้องถิ่นนะครับ เป็นเขตที่ไม่มีการจราจรมากนักนะครับ การจราจรแต่ละช่องจะจัดเป็นการจราจรแต่ละทิศทางนะครับ ซึ่งปริมาณความจุจะแบ่งแยกเป็นช่องทางเดียว 2 ช่องทางหรือหลายช่องทางก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ เกณฑ์การออกแบบนะครับ เกณฑ์การออกแบบก็จะมีอยู่ 5 หัวข้อใหญ่ด้วยกันนะครับ ข้อ 1 ก็จะเป็นงานออกแบบทางด้านเลขาคณิตนะครับ หัวข้อที่ 2 ก็จะเป็นการออกแบบ โครงสร้างทางนะครับ ส่วน 3 นะครับก็จะเป็นการออกแบบอาคารระบายน้ำนะครับ 4 ก็จะเป็นการคำนวณปริมาณต่างๆนะครับ และ 5 ออกแบบเบ็ดเตล็ด หรือสิ่งอื่นที่จำเป็นนะครับ เราจะพูดถึงการออกแบบ ทางด้านเลขาคณิตนะครับ การออกแบบทางด้านเลขาคณิตก็จะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อใหญ่นะครับ คือการออกแบบรูปตัด การออกแบบแนวทางราบ การออกแบบแนวตั้งนะครับ และการออกแบบทางแยกนะครับ ปัจจุบันการออกแบบทางด้านเลขาคณิตวิศวกรรมได้ นำ ซอฟต์แวร์มาใช้ในการออกแบบเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ ทำให้มีทางเลือกหลายทางซึ่งใช้ประโยชน์ในการค้นหาได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการออกแบบโครงสร้างทางนะครับ ก็จะมี 4 หัวข้อใหญ่ๆครับ ข้อ 1 ก็จะเป็นออกแบบชั้นทางนะครับ 2 ก็จะเป็น ออกแบบรูปตัดโครงสร้างทางนะครับ ก็ดังรูปที่เห็นนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการกำหนดรายละเอียดวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างถนนนะครับ ข้อ 4 นะครับ การสำรวจแผนที่จุดเริ่มต้นโครงการถึงจุดสิ้นสุดโครงการนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อการออกแบบอาคารระบายน้ำนะครับ การออกแบบอาคารระบายน้ำ นี่ก็จะมี 3 หัวข้อใหญ่นะครับ ก็จะมีการคำนวณปริมาณ ของ น้ำในแต่ละช่วงนะครับ การออกแบบประเภทของอาคารระบายน้ำแต่ละจุดนะครับ และ การออกแบบขนาดอาคารระบายน้ำแต่ละจุดตามข้อมูลแผนผังช่องระบายน้ำนะครับ ส่วน การออกแบบ ที่ 4 นะครับ คือการออกแบบการคำนวณปริมาณต่างๆนะครับ ก็จะมี งานถางป่าและขุดตอ งานดินตัดดินถม งานโครงสร้างทาง งานอาคารระบายน้ำ งาน หลักกันโค้ง งานป้ายจราจร งานปลูกหญ้า และงานตีเส้นนะครับ ส่วน ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 5 คือออกแบบเบ็ดเตล็ด คือการเขียนคัดลอก ลงหมึกตามแบบหรือระบุชื่อแบบตามมาตรฐาน ที่ใช้ในการเป็นสายทาง เช่น โครงการทางหลวง ทางสองช่องจราจร สายอำเภอแม่สอดถึงแม่เสลียงเนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นเกณฑ์การออกแบบนะครับ ก็จะมีการออกแบบความเร็วที่ 60 กิโลไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ หรือประมาณ 113 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความกว้างของถนนก็จะกำหนดอยู่ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 3 เมตรนะครับ ไหล่ทาง จะอยู่ที่ประมาณมากกว่าหรือเท่ากับ 1.5 เมตรนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของทางหลวงสองช่องจราจรนะครับ จากที่ได้ค้นหามาก็จะ ภาพนี้จะเป็นทางหลวงหมายเลข 121 นะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และภาพด้านนี้จะเป็นทางหลวงสองช่องจราจรหมายเลข 1006 นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่เหมือนกันครับ ต่อไปจะส่งต่อในหัวข้อเรื่องการ ปริมาณการจราจรให้กับคุณกิติพงศ์นะครับ